หลายท่านมักจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับสายตาเอียงกับตาเหลตาเขนะครับหลังจากที่ตรวจวัดสายตาแล้วก็มีการอธิบายให้กับท่านลูกค้านะครับว่าคุณมีภาวะสายตาเอียงแล้วก็องศาเท่านั้นเท่านี้สายตาเอียงเท่านั้นเท่านี้ส่งผลให้เกิดภาวะของภาพมัวที่เป็นลักษณะเงาซ้อนนะครับ ก็จะเกิดคำถามต่อเนื่องมาจากท่านลูกค้านะครับเอียงซ้ายเอียงขวา เอียงเข้าหรือเอียงออกตาข้างไหนเอียงจริงๆเรื่องของตาเหลตาเขกับสายตาเอียง เกิดความสับสนมากๆเพราะว่าสายตาเอียงเนี่ยภาษาไทยเนาะภาษาไทยเนี่ยมันก็จะบัญญัติให้ <laughs> รู้สึกว่าสับสนพอสมควรภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า astigmatism นะครับหรือ cylinder สายตาเอียงมันจะเป็นภาวะของความผิดปกติการหักเหแสงนะครับแสงที่ไปโฟกัสที่จอประสาทตาเนี่ยมันก็จะมีสองตำแหน่งนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นภาพมัวแล้วก็ภาพไม่ชัดแสงที่มาจากข้างนอกผ่าน ชั้นน้ำตาผ่านกระจกตาผ่าน ชั้นน้ำเอเควียสผ่านเลนตาผ่านวิทเรียสแล้วก็ไปที่ตำแหน่งสุดท้ายคือบริเวณจอประสาทตานะครับแสงจะเกิดการโฟกัสสองจุดนะครับ ภาวะเช่นนี้นะครับเขาจะเรียกว่าภาวะสายตาเอียงสาเหตุเนี่ยหลักๆจะเกิดจากการที่กระจกตานะครับแต่ละแกนนะครับที่ตั้งฉากกันนะครับมันมีความโค้งไม่เท่ากันนะครับแกนหนึ่งมันโค้งเยอะอีกแกนหนึ่งมันโค้งน้อยกว่านะครับมันก็ทำให้เกิดการโฟกัส อันหนึ่งอยู่หน้าอันหนึ่งอยู่หลัง หรือบางท่านอาจจะเกิดจากการที่เลนตาครับมีรูปร่างที่ ทำให้เกิดการโฟกัส สองจุดนะครับหรือบางท่านมี ลักษณะรูปร่างของจอประสาทตานะครับ ที่ ผิดปกติก็ทำให้เกิดเป็นภาวะสายตาเอียงได้เช่นกันหรือบางท่านนะครับเป็นตาแห้งมากๆนะครับการกระเจิงของแสงทะลุผ่านตัวกลางที่ทำให้เกิดการโฟกัส มากกว่าหนึ่งจุด มันก็เลยเกิดภาวะของสายตาเอียงขึ้นนะครับ เลนส์ที่จะใช้แก้ไขเรื่องสายตาเอียงครับเขาจะเรียกว่าเลนส์กาบกล้วยนะครับเลนส์ภาษาไทยก็คือเลนส์กาบกล้วย แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ cylinder lens นะครับก็ จะออกแบบดีไซน์โดยให้ แก้ไขให้จุดที่มันโฟกัสที่จอประสาทตาสองจุดเนี่ยให้มาตกที่จุดเดียวตำแหน่งเดียวภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพก็จะชัดแล้วก็ไม่เกิดภาพซ้อนแล้วนะครับส่วนตาเหลตาเขเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาที่ทำงานไม่สมดุลกันนะครับ กล้ามเนื้อตาข้างหนึ่งอ่อนแรงตาข้างหนึ่งทำงานปกติมันก็จะเกิดการ มองในตำแหน่งที่คนละตำแหน่งนะครับภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะเห็นเป็นภาพเหลื่อมๆกันหรือภาพเงาซ้อนคล้ายๆกับสายตาเอียงนะครับ หรือบางท่านเนี่ยจะเห็นภาพแยกออกจากกันเป็นสองอันเลยนะครับ หรือบางท่าน เห็นภาพหนึ่งเนี่ยมันอยู่ข้างบนภาพหนึ่งอยู่ข้างล่างบางท่านก็เห็นเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะครับภาพหนึ่งอยู่บนข้างหนึ่งอยู่ล่างเป็นแบบเฉียงๆหรือบางท่านก็เห็นเป็นลักษณะเป็นภาพหนึ่งอยู่ซ้ายภาพหนึ่งอยู่ขวานะครับใน ระนาบเดียวกัน อันนี้เป็นปัญหาของกล้ามเนื้อตานะครับ สายตาเอียง ค่อนข้างที่จะให้ความละเอียดในการตรวจวัดสายตาอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่การสแกนก่อนว่า ลูกค้าท่านนี้มี สายตาเอียงหรือไม่นะครับสแกนแบบหยาบๆก่อนแต่ถ้าพบว่ามีแนวโน้มเป็นสายตาเอียงแล้วก็ไปหาละเอียดนะฮะ หาละเอียดโดยองศาก็ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่นะครับ บางร้านมีเครื่องมือที่สามารถที่จะตรวจสายตาเอียง องศาสายตาเอียงแบบละเอียดทีละหนึ่งองศาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ ร้านแว่นหรือคลินิกส่วนใหญ่นะครับเครื่องตรวจวัดสายตาเนี่ยจะเป็น step ทีละห้าองศานะครับเพราะหนึ่งองศามันค่อนข้างละเอียดมากนะครับต้องใช้เครื่องมือที่มีราคาแพงมากแล้วก็เลนส์ที่สั่งได้เนี่ยก็ราคาแพงมากเช่นกันครับ step ของค่าสายตาเอียงนะครับก็จะเป็น step ทีละ ศูนย์จุดสองห้า เช่นกันบางเครื่องมือก็สามารถที่จะวัดได้ละเอียด ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง diopter แล้วก็ใช้เวลานานมากในการที่จะเฟ้นหาสายตาเอียง องศาสายตาเอียงนะครับจนลูกค้าเวียนลูกค้าแทบจะอ้วกออกมาด้วยซ้ำนะครับแต่ค่อนข้างใช้เวลาแต่ละตา นอกจากการที่เราได้ค่าสายตาที่ถูกต้องแม่นยำเที่ยงตรงแล้วเนี่ย บางท่านนะครับไม่สามารถที่จะจ่ายค่าสายตาตรง ตามที่เราวัดออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นค่าสายตาเอียงหรือองศาสายตาเอียงนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยมีค่าสายตาเอียงที่ แปลกๆตาแต่ละข้างเนี่ยไม่เหมือนกันข้างหนึ่ง เอียงน้อยข้างหนึ่งเอียงเยอะมากๆการรวมภาพ การมองสองตาพร้อมกันเนี่ยมันก็จะทำได้ยากการรวม สองภาพให้มันเป็นภาพเดียวก็ทำได้ยากเวลาที่แว่นไหลแว่นหลวมนะครับมันก็จะทำให้การมองผ่าน center ของเลนส์ มันก็ไปตรง center มันก็จะเห็นเป็นภาพซ้อนอันนี้ภาพซ้อนแบบที่เป็นจากกล้ามเนื้อตาเลยครับที่ตาเราไม่ได้มองผ่าน center ของเลนส์มันก็จะเห็นเป็นภาพซ้อนส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือ เป็นภาพซ้อนแบบแนวบนล่างหรือแนวเฉียงเฉียงภาพหนึ่งอยู่บนภาพหนึ่งอยู่ล่างแบบเฉียงเฉียง หรือเป็นแบบภาพหนึ่งอยู่บนภาพหนึ่งอยู่ล่างแบบตรงกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพซ้อนที่เกิดจากการใส่แว่นผิดตำแหน่งแล้วทำให้กล้ามเนื้อตามันมองภาพคนละตำแหน่งก็จะเกิดเป็นภาพซ้อนไดโพเปียได้นะ บางท่านก็มีสายตาเอียงที่องศาตาแต่ละข้างเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทาง สมมติว่าข้างขวามันเป็นองศาหนึ่งร้อยแปดสิบข้างซ้ายมันเป็นองศา หนึ่งร้อยสามสิบห้าอย่างนี้มันก็จะทำให้ เห็น ภาพตาข้างเนี้ย ที่สี่สิบห้าองศาเนี่ยเห็นเป็นภาพมันเอียงหรือภาพมันมันล้มภาพมันแบบ slope อย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกได้ครับหรือสองตาเป็นองศาแนว oblique นะครับ ข้างหนึ่งสี่สิบห้าข้างหนึ่งร้อย สามสิบห้านะครับ ใส่แว่นไปแล้วรู้สึกว่าเออพื้นมันแบบ slope พื้นมันแบบ มันลึกลงไปอ่าหรือมองอะไรที่มันตรงๆมองประตูตรงๆเนี่ยแล้วรู้ว่าภาพมันมันเบี้ยวมันเอียงโทรศัพท์ก็มันเกิดการแอ่น บนบนโทรศัพท์มันกว้างข้างล่างโทรศัพท์มันแคบอ่ามันเกิดเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู ก็เป็นไปได้เช่นกันครับดังนั้นการที่วัดค่าสายตาได้ถูกต้องแม่นยำเที่ยงตรง ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นหรือร้านนั้นจะมีความเก่งในการจ่ายแว่นนะอันนี้อาจต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยการพูดคุยอาศัยความต้องการของท่านลูกค้านะครับว่าต้องการแค่ไหนนะบางท่านจะแบบเฮ้ยต้องการความชัดๆเลยเดี๋ยวไปปรับตัวเองเวียนช่วงแรกๆไม่เป็นไรนะครับแต่บางท่านก็กลัว กลัวว่าจะเวียนกลัวได้จะปวดหัวกลัวแล้วใส่แว่นแล้วจะป่วยเอาลดลดลงหน่อยนะมัวช่างช่างมันนะเอามัวมัวลงหน่อยเอาให้แบบใส่ได้ง่ายสบายๆนะครับชัดกว่าแว่นเดิมโอเคแล้วนะครับอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณแล้วแต่การพูดคุยตกลงกับท่านลูกค้านะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับค่าสายตาที่ดีที่สุดแว่นที่ดีที่สุดนะครับก็คือ แว่นที่ให้ความคมชัดสุดแล้วก็สบายตาที่สุดนะครับ การที่จะหาร้านแว่นตาทำแว่นสักอันหนึ่งนะครับท่านต้องหาร้านที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ มีการรีวิวจากลูกค้านะครับมีการบอกต่อว่า ใส่แล้วประสบความสำเร็จนะครับวัดสายตาดีแม่นยำ นะครับมีความสามารถมีประสบการณ์ในการปรับดัดแว่นให้ใส่สบายตานะครับ ที่ศรีสะเกษเรามีนักทัศนมาตรอยู่ที่คลินิกแว่นตาสาธิตวิชั่นแคร์นะครับถึงสามท่านเลยทีเดียวนะครับมีทัศนมาตรบิ๋มมีทัศนมาตรหมอกแล้วก็ทัศนมาตรเบนคือตัวผมเองนะครับท่านใดที่ต้องการจะใช้บริการตรวจวัดสายตาทำแว่นตาใหม่นะครับ ไว้วางใจเราให้ทำแว่นตาให้กับท่านนะครับคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ